ส่วนที่ฝ่ายรัฐบาลต้องการเป็นประธานกมธเนี่ยอันนี้คุณชัยธวัฒน์บอกนะครับที่เกี่ยวกับกระทรวงที่ตัวเองดูแลโดยให้เหตุผลว่าจะทำให้การทำงานราบรื่นนั้นเนี่ยนะครับคุณชัยธวัฒน์มองว่าในทางกลับกันอาจจะทำให้กลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลของสภามีปัญหาเนี่ยมึงต้องควรจะให้เขาทำงานราบรื่นไม่ต้องไปอะไรเยอะ
ไม่เพื่อนคืออันที่เขากังวลนะตอนนี้ไอ้คณะกรรมการประธานคณะกรรมการตรวจสอบอ่ะ
เออ
มันไม่ได้มีไว้เพื่อให้ราบรื่นนะเว้ย
เฮ้ย
มันมีไว้เพื่อให้ตรวจสอบเว้ย
มึง negative
อ้าไป negative ซะแล้ว
เออมึง negative ไง
อ๋อลูกนี้กูฝันกูตื่นมาบอกมึงดีกว่า
ช่วงช่วงช่วงนี้กูเริ่มถนัด gaslighting แล้ว
ถ้ากูมีความรู้สึกว่าราบรื่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
เออ
ประเด็นสำคัญมันคือการตรวจสอบงบประมาณหรือการทำทุจริตเพื่อประชาชนจะได้รัฐบาลที่โปร่งใสอันเนี้ยคือกูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ
เออ เออ เออ
negative แหละ
มึง negative เพราะว่าแบบนี้มึงขัดขวางปากท้องประชาชน
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวอะไร
มันมาตรวจสอบมัน
วิกฤตประเทศชาติอยู่ในวิกฤตรอไม่ได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการตรวจสอบ
มึงมึงพูดว่าวิกฤตประเทศชาติรอไม่ได้นี่
อ่ะงั้นมึงจบงั้นมึงจบแหละคุณมุกตัดสิน
ไม่เกี่ยวเหรอ อ๋อ
งั้นเอาใหม่
ฮ่า
เอาใหม่
เปลี่ยนตัวละคร
ฮ่าฮ่าอ่าโอเค
อ่า
เป็นขณะนี้นะคะพรรคที่กำลังเป็นก้าวไกลเนี่ยคือพรรคที่ตกไม่ยอมตกลงให้อันเนี้ยไป
อ่า อ่า
อืมอืม
ถ้าเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านตอนนี้ก้าวไกลกำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่
อืม
อ่า
แปลค่ะ
ต่างกับต่างวาระ
เชดโด ไอ้มึงเก่งขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย
ต่างกันต่างวาระไหม
ไอ้มึงเก่งนะ
มันคนละมักกะโรนีกัน
เออมึงเก่งมึงเก่งมึงเก่ง
เออเห็นไหมเห็นไหมเออ
ก้าวไกลเขาต้องการกระทรวงที่กรรมาธิการกับกระทรวงที่เขาดูแลเขาอยากให้เป็นที่เดียวกันเขาจะได้ทำงานราบรื่นค่ะคุณจร
เออ เออ
เออได้ไหม
เฮ้ยมันคนละ
กูไม่เอาเรื่องการสอบกูขอราบรื่นถ้าเป็นก้าวไกลแบบขอราบรื่นกูทำกระทรวงไหนกูขอตรวจสอบเองกระทรวงนั้น
ทำไมกูโดนลุมวะ
ไอ้พอถามไง
ทำไมผมโดนลุมอ่ะทำไมผมต้องโดนลุมด้วย
นี่มึงแก๊สไลท์มาถึงขั้น
อย่าเปลี่ยนเรื่อง
ทำไมทำไมผมทำไมผมต้องโดนลุมด้วยเรานึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันซะอีกนึกว่าเป้าหมายของเราคือทำให้ประเทศชาติดีขึ้น
โดนลุมแล้วเหรอ กูจับมือกับมึงตั้งรัฐบาลเลย มึงฉีกกูไปเมื่อกี้เนี่ย
โหนี่กูเรียนรู้แบบ
มึงเก่งมากมึงเก่งมากมึงมึงกู
เออใช่ไหม เออ กูดูช่องนั้นบ่อย
เริ่มดูแล้วเหรอ
<laughs> ไม่กูมันผ่านตาเยอะ
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวต้องถามว่าช่องไหน
ช่องนั้นมึงกับกูตอนนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะ
ช่องไหนช่องไหน เอาละ
มึงอะไปอีกทางหนึ่งแล้วนะ
ยังไงนะยังไงนะยังไงนะ
มึงไปอีกทางหนึ่งแล้วนะ แล้วช่วงหลังมึงโพสต์เยอะด้วยกูจะบอกให้กูดูหมดอะมึงโพสต์อะไรอะ น่ากลัวมันน่ากลัว
ดิ ดิฉันดูทุกช่องดิฉันรู้
อืมอืม
ใช่
ว่าคืออะไร
ใช่ใช่
รู้เลยเห็นไหมเออ
ช่องนั้นของคุณสองคน
เออนะฮะ
นี่มึงเก่งขึ้นมากนะ
อ่าเห็นไหมโห
มึงเก่งขึ้นมาก
มึงโห
นี่ถ้าเป็นเด็กๆกูโดดถีบมึงนะ <laughs>